เนื่องจากคลิปมันตัดเครื่องมันร้อน ขออนุญาต กลับมาดูอีกรอบหนึ่งเสียงดังหน่อยนะครับ เด็กน้อยเล่นหน้าบ้าน อืม ครับก็ ขึ้นกับตัว read นี่แหละ ว่ายังไงนะครับ แต่ถ้าดีที่สุดก็ผ่าน msata เขาจะดีที่สุดนะครับ การ read กันอะไร จะได้แบบเต็มประสิทธิภาพกว่านะครับ ก็จะพุ่งแป๊บหนึ่งแล้วพุ่งปึ๊ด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 นี่เลยนะครับ แล้วปกติ นะครับ format ได้ปกติ ตัวสิบเอ็ดเนี่ยงงอยู่ นะครับ ครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปจัดส่งให้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ